สำหรับปาตาหลิงวันนี้ ยูทูบเบอร์กระเป๋าหาย
อันนี้ก็คือมาลุ้นนะคะลุ้นนางงามที่ช่างเชิง
แล้วต่อไป
รถเมล์ที่นี่นะคะก็คือถูกมากมากๆ
啊，您在德胜门这儿遇到了黑车，八达岭墙那黑。
นี่นะคะเราก็มาอยู่ห้องน้ำของกำแพงเมืองจีนแล้ว ก็ไปดูกันว่ารอดไม่รอดไป นิ้ว อุ้ยน้องมาอยู่ตรงนี้ได้ไง อุ้ยมันดูดี เออว่ะมันดูดีว่ะ เยอะด้วย เดี๋ยวเราลองดู ข้างในนะว่าเป็นยังไงเอ้ยสีเขียวดึงเหรอ อ้าว นี่เหรอ เอ้ยมันก็จะมีคราบอยู่นิดหนึ่งนะแล้วคราบนะคะก็จะมีเป็นของกินค่ะ ก็สามารถซื้อได้เลยตรงนี้ของกินเยอะแยะเลย มีมี่เสวยด้วยแหละทุกคน
ใครเป็นคนจ่ายค่าซาลาเปา
นี่เห็นไหม
ฉันใช่ไหม
อย่างมี่เสวยที่นี่นะคะก็จะแพงกว่าปกติ1หยวนค่ะนี่นะคะของกินก็จะเยอะมากเลยก็อย่างเพื่อนเราซื้อนี่เรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ นี่นะคะก็มาดูกันว่าค่าครองชีพปักกิ่งจะแพงหรือเปล่าก็อันนี้3อัน10หยวนก็ประมาณ3,050 บาท
ใช่
ใช่อย่างอันนี้เท่าไหร่
เมื่อกี้เราสั่งไปก็อันนี้4ไม้ก็20หยวนก็600 บาท
ต้องบอกว่าของกินอะเยอะมากข้างล่างอะแล้วแบบมีเป็นพวกแบบว่าของที่ระลึกใช่ปะ อันนี้ใช่นี่ก็เป็นโซนหนึ่งที่แบบขายของที่ระลึก ของกินก็เยอะ
นิ่งขนาดนี้ละจริงจังหน่อย
เหนื่อยแล้วนะเดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วอะ เดินไปซิกซอกซิกซิก ซิกซอกซิกซอก ซิกซอกซิกซอก แล้วก็ไปเข้า อุโมงค์อันนี้นะคะ คือทุกคนที่เข้าประตูอะไรเงี้ยแบบตี้เทียหรืออะไรก็ตามอ่ะเราจะต้องแบบสแกนกระเป๋าตลอดเลยแล้วก็มาถึงตรงจุดขายตั๋วแล้วจ้าสำหรับแบบว่าผู้ใหญ่ค่ะตั๋วผู้ใหญ่ก็อยู่ที่35หยวนแล้วก็เราใช้บัตรนักเรียนค่ะเสี่ยวเฉิงเจิ้งก็ 17.5 หยวน ใช้ได้ใช่ปะล่ะ ปะ ก็จะมีคำคำหนึ่งนะคะที่เรียกกันว่ากูเต้าฉางเฉิงเฟยห่าวฮั่นค่ะก็คือฮั่นสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้เรียกสำหรับว่าชายชาตรีค่ะก็จะประมาณว่าถ้าใครไม่ถึงที่กำแพงเมืองจีนเนี่ยก็จะไม่ใช่ชายชาตรีอะไรประมาณนี้ค่ะ ไป ก็คือด่านที่คนเยอะที่สุดปาตาหลิงนะคะแต่ว่าถามว่าคนเยอะขนาดมันไหมแบบว่าเดินเบียดกันก็ไม่ขนาดนั้นดู ข้างหลังเดี๋ยวเราถ่ายให้ ต้องแบบว่านับถือเลยนะว่าคนสมัยก่อนอะสร้างขึ้นมาได้อะคือแบบ หินแต่ละก้อนอย่างเงี้ย คือแบบว่ากว่าจะแบบว่าตั้งขึ้นมาได้ใช่ปะล่ะ
ทุกคนเหนื่อยไหม
คือนับถือเลยอะ จริง แต่นี่ก็คือแบบว่าบูรณะมาหลายรอบแล้วนะ
เริ่มตันแล้วครับ
แต่คือนับถือเลยว่าคือแบบว่า สมควรแล้วที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ดูสิจ๊ะ ก็คือเยอะแต่ว่า สำหรับเราเราว่าไม่เยอะเพราะว่ามันเดินแบบเดินทางสะดวกเลยอะ แบบคือเดินก็แบบปกติเลย ไม่ได้เยอะแบบว่าเดินแบบเหยียบเท้ากันอะไรกันงั้นเลยแบบไม่รู้ใครมาแกะสลักอะคือคนรุ่นใหม่แน่นอนเพราะว่าเหมือนเห็นแบบ สลักหัวใจหรือว่าภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็จะแบบว่าไม่ใช่บันไดแต่ว่าแบบ คือยังไงเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่บันไดอะทุกคน รู้สึกเหนื่อยแบบว่าเหนื่อย มันเกินแล้วแบบมันไม่ใช่บันไดเว้ยมันเป็นแบบปูนราบๆอะคือตอนเดินนะกูไม่กล้าหันหลังเลยค่ะกูกลัวลื่นตกไป
คือตอนแรกเรานึกว่ามันไม่มีบันไดแต่มันก็มีนั่นแหละ ตอนแรกคือมันเป็นทางลาบเว้ย ทางลาบเดินขึ้นไปแล้วก็ชันด้วยแต่พอเดินเดินไปอ่ะก็ มีบันได แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันและชันเหมือนกันค่ะ
คือส่วนหนึ่งของบันไดนะคะ ที่มันแบบ คือมันสูงอะทุกคนก็คือใครไม่รู้อะทุกคนไปก่อน ไปรุ่นเราไปกันต่อนะคะ เราไปกันต่อนะคะแต่ว่า มันเหนื่อยฮะแต่เราต้องไปต่อชีวิตต้อง move on ต้องก้าวต่อไป
รู้สึกตัวเองแก่
สมัยก่อนโหจริงนะสร้างกันยังไงวะ
ถ้าแบบคิดดูว่าทหารน่ะใส่ชุดเกราะทั้งตัวแล้วแบกอาวุธอีกอะไรอีก
จริง
แล้วขึ้นมาอย่างเงี้ย
จริงนะนับถือเลยคุณพี่คนนี้นะคะเขาก็คือขึ้นไปถ่ายบนหินอย่างนี้เลย
北京欢迎你，为你开天辟地，流动东的美丽充满着朝气。
ตอนนี้ก็เดินมาถึงจุดพักที่1แล้วนะคะ ก็สามารถเดินลงได้เลยแบบว่าถ้าจะกลับ แต่ว่าถ้าจะเดินต่อก็ได้ก็จะยาวไปนู่นเลย แต่ว่ากว่าจะยาวไปถึงตรงนู้นก็จะมีจุดพักจุดลงอยู่เหมือนกันค่ะ
แบบว่าเดินมาผ่านมาด่านแรกแล้วก็มีทางลงใครอยากเดินแล้วก็เดินได้แต่ว่าก็จะมีเป็นหัวเชอร์ค่ะแบบว่า ใช่สไลเดอร์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะแบบรถสไลเดอร์ลงไปอะค่ะ ก็80หยวน400บาทใช่
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปลงแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเดินลงค่ะ เพราะว่าไม่มีตังค่ะ
ขี้มือใครก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าขอจับก่อนคือกลัวลื่นกว่าเนาะ
ขอชีวิตก่อน
จริงขอชีวิตก่อนขี้มงขี้มือไม่เป็นไร คือมันลื่นเด้
คือตอนนี้กูแบบ
อ้าวทำไมบางคนเดินได้ทำไมเพื่อนที่ฉันเดินได้ แค่ค่ะก็คือมีสลักหมดเลยใช่ไหมพี่ขุน
ใช่ครับ
อ่านออกบ้างไหมเนี่ย
คือแบบเขาชอบมาเคลมว่า
ใช่
มาถึงแล้ว แต่ช่วงหลังเขาเริ่มห้ามแบบไม่ให้คนแบบมากีดเขียงกันแล้ว เนื่องจากว่าเวลาฝนตกฝนกรดมันตกลงมา มันก็จะแบบกัดกร่อนทำให้แบบ
อืม
โบราณสถานมันก็จะครับแบบเสื่อมลง
อืม อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่คือเห็น
เพราะว่าได้ยินเราชื่อเขาบอกมา
เห็นทุกภาษาเหมือนกันนะแบบเห็นอันเนี้ยคือเห็นญี่ปุ่นเกาหลี
ใช่ใช่
เห็นไปละ
เห็นเคยว่ามีคนไทยมาแกะสลักด้วยนะ
โอ้ไม่ดีเลย
ก็คือข้าวเองครับทุกคน
ไม่ใช่ครับ
ถามว่าคุ้มค่าไหม คุ้มค่าค่ะ คือสมแล้วที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ
ทำให้เราได้แบบว่าเห็นวิถีชีวิตคนปักกิ่งเหมือนกันนะว่า คือเร็วกว่ากรุงเทพจริงอ่ะ
ใช่
แบบเดินเร็วคือทำอะไรเร็วไปหมดเลยจริง
คือคนที่สังเกตแล้วขนาดคนมาฉางเฉิงบางคนคืออายุเยอะ60-70แต่หัวเข่าเขายังแบบสู้ขึ้นไปแบบ
เออจริงจริง
ในที่ที่ชันได้
ดูแข็งแรงกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชุดมันหนักอ่ะ <laughs> คนที่ยืนค้างเขาไหนกูค่ะกูเหนื่อย ไปต่อไม่ไหว ไปนู่นแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
ฉางเฉิง
ข้างหลังเราคือด้านไหนด้านไหน
Great Wall of China
ปาตาลี
มาถึงแล้วครับทุกคนขอบคุณคนนี้มากเลยครับ
ใช่
รุ่นพี่ปี 4กำลังจะจบแล้ว
ก็มีหลงบ้าง
<laughs> เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบนรอชมนะครับทุกคน
จะเป็นไกด์ของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ใช่นี่
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ฮะ
พี่ทัน <laughs> บอกให้เลย
<laughs> บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย
ใจที่พาหลงบ่อยๆ
บ๊ายบาย